อะไรมีอะไร
ไปเล่นสวนน้ำกัน
จัดไปเลยน้อยหนัง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำเข้าตา
ไปดีกว่ายังไม่พร้อม
ลงน้ำซะดีๆนุ่มฟูอ่ะมาดูน้อยหนังบ้างยืนนิ่งเลยส่วนนุ่มฟูอยู่กับน้องเรมี
ไปไม่รอด นุชดูมีความสุขจัง
มีความสุขมากดูน้องเรมีสิกวักน้ำเล่นใหญ่เลย
โอ้ยเข้าตาหมดแล้ว
ดูก็รู้ว่างานนี้ใครสนุกสุดน้องเรมีนั่นเองนี่ไปเลยเรมี
เอา
ว้ายทำไมเย็นก้นจังเลย
เอาเรมีแกงพี่นุ่มแล้ว
อุ้ยอดทนไว้เป็นพี่ที่แสนดีนะนุ่ม
เล่นเสร็จแล้วไปอาบน้ำกันเตรียมตัวเข้าบ้าน
ว้ายสบายจัง
น้องหมาขนยาวแบบนุ่มฟูเหมาะที่สุดกับแชมพู Lifemate สูตร Soft and Silky และที่บ้านเราชอบมากเพราะเขาใช้เวลาไม่นานล้างออกง่ายฟองไม่เยอะเพราะเน้นความเป็นธรรมชาติแบบสุดๆใช่เลยนุ่มฟูแถมกลิ่นยังหอมแบบธรรมชาติด้วย
สายเขียวอะเข้าใจเป้า เฮ้ยจะกระจายความหอมให้ดูนี่เลยฮ่า
แถมสูตรนี้ยังมีวีแกนเคราตินช่วยให้ขนนุ่มสลวยไม่พันกันเลย
ที่เราชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนเป่าขนขนน้องแห้งเร็วกว่าเดิมเยอะเลย
ป้าป้าหิวแล้ว
น้อยหนังรอแป๊บนึงใกล้เสร็จแล้ว